ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆนะคะแม่ชัยภูมิ แม่เป็น ขอภูมิผีฟ้านะคะท่านผู้ชมเข้ามาสิบเอ็ดงวดติดแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าหนึ่งสองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นหลักฐานเก่านะคะคุณแม่เน้นให้ด้วยนะคะหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็เกือบถูกสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเป็นหลักฐานเก่าของงวดที่ผ่านมานะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมเผื่อใครมีโชคมีลาภอยากร่วมบุญกับคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ท้ายคลิปนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมป่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของคุณแม่ ให้ต่อทันทีเลยนะคะ
โหล
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ ฮัลโหลครับสวัสดีครับแม่
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงแม่ครับงวดเมื่อกี้ได้โชคได้ลาภเยอะไหมครับแม่
ก็บ่ได้หลายดอกลูกแม่ก็ได้ อันร้อยหนึง
โอ
แล้วก็หมูก็ซื้อนะ
้ ครับ
เท่านั้นล่ะ
โอ้แม่นแม่นจริงๆนะครับแม่
เงินอยู่ดอกลูก
ครับครับโอ้อันงวดงวดนี้นี่ถูกงวดที่เท่าไหร่นะครับแม่
เออถูกงวดนี้มันเป็นงวดที่ สิบเอ็ดแล้วเลยลูก
โอ้งวดที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับแม่
แมน
โอ้ อืมครับครับเห็นคุณแม่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยสามสองนี่ถูกกันเยอะเลยใช่ไหมแม่งวดก่อนหน้านี้ครับ
ถือกระไรอยู่ลูกเพราะว่าคนซื้อแหลมหลายอยู่
อืม ครับครับแม่
โม กูลูกอยู่โรงงานเขาก็ซื้อกันอยู่
อืมครับครับแล้วอันสองหนึ่งนี่คุณแม่ได้บอกให้ลูกหลานซื้อไหมครับแม่
บอกอยู่ลูกบอกกับลูกสาวหลาอยู่ประชุมอยู่
อืมครับครับครับแม่อืม
แต่หลาก็บอกเขาซื้ออยู่
ครับครับแม่ก็คือที่มาที่ไปของเลขหนึ่งสองหนึ่งของคุณแม่นี่คุณแม่ได้มาจากไหนนะครับในงวดที่แล้ว
แม่มาจากการฟันนี่นะลูก
โอ้ฝันที่ผีนามาบอกใช่ไหมครับแม่
ถ้าฟันเอาพวกของมาให้แล้วก็เลยตีเอาแล้วก็เลยถือนี่แหละลูก
อืมครับครับแม่หนึ่งสองหนึ่งเนาะ
แทน
โอ้ยบิด
หนึ่ง
ครับ บิดบิดแต้มหนึ่งเกือบได้เลขสามตัวนะครับแม่
เพิ่นก็บอกแม่อยู่ว่า คือบ่บอกให้ฟังแม่ต่างๆบ้านอีกคนนึงที่ได้บอกว่าซื้อขึ้นซื้อลงสองสองนึงค่อยต้องฮู้คือกันค่อยเห็นลืมวางสิว่ากับเพิ่นน่ะ
โอ้ครับครับ
มันลืมเลยที่เราก็ซื้อสามตัวก็หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองยุ่งแต่ละซื้อถึงสามหางมาสิ
อืม ครับครับแม่ โอ้ถ้าเกิดว่าคนซื้อเลขเป็นหน่อยนี่เขาอาจจะซื้อขึ้นซื้อลงถูกสามตัวเลยนะครับแม่
ขึ้นนั่นแหละมันจังว่าแม่แบบลืมไปจังว่า
อืมครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อเอาตอนสามสองหนึ่งพุ่นลอตเตอรี่ซื้อสามสองหนึ่งพุ่นอ่ะ
อ๋อครับแม่ ขึ้นก็ขึ้นเยอะเกินเนาะแม่เนาะ <chuckles>
แต้มเดียวแต้มเดียวลูกเลย
ครับครับ โอ้งวด
โอ้
ก็คือว่าได้มาทุกงวดทุกงวดนี่สิบเอ็ดงวดซ้อนแล้วใช่ไหมครับแม่
แม่นลูกแม่น
อืมครับครับครับหลักๆนี่ก็คือว่าเป็นผีนาที่อยู่บ้านของคุณแม่ใช่ไหมครับที่บอก
แม่นลูกแม่นผีนั่นน่ะฝันฝันตั้งแต่นั้นเพิ่นเป็นผู้สูงสูงมาบอกตั้งแต่เพิ่นเอาของมาให้กะตีเอากระทือ
อืมครับครับแม่ แล้ว
ส่วนมากสิเป็นส่วนมากสิเป็นบนนั่นน่ะลายน่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อบนกันล่างล่ะแม่ซื้อน่ะซื้อบนซื้อล่างแล้วว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไอ้เอกชนก็ซื้อ
อืม โอ้ครับครับแม่โอ้แสดงว่าถูกกันเยอะเลยใช่ไหมครับแม่
แม่นอยู่ลูกผู้ลางคนเพิ่นก็โอนตังมาให้ผู้ละพันอะไรอย่างก็เด็กกดก่อนแม่ก็เพิ่นก็โอนมาให้อยู่
โอ้ครับครับแม่เนาะครับ
ไว้เฮ็ดเฮ็ดนำ
ครับครับแม่
อยู่
เนาะถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ท่านไหนนี่ได้โชคได้ลาภเนาะอยากจะร่วมบุญกับคุณแม่ก็ได้ใช่ไหมครับแม่
แม่นลูกแม่นแม่นแม่น
อืมครับครับแม่
ถ้ามันโชคมันมานี่เรียกจะเก็บศาลให้เพิ่นไหมนี่ดอก
โอ้อยากทำศาลให้ตาใหม่ใช่ไหมครับแม่
แม่นลูกแม่นแม่นศาลให้เพิ่นไหม
อืมครับครับ
อันนี้เพิ่นทำไมว่าจะไปถือสามตัวยังได้เหตุการณ์ให้เพิ่นไหม
อ๋อ
ได้วางสิ สองตัวสามตัวขอให้โชคขึ้นมานี่จิตที่ได้ถือน้ำมันเถอะ
ครับครับแม่อืมครับแล้วศาลของปู่ผีฟ้าอย่างนี้นั่นคุณแม่ได้ได้ทำอะไรให้เพื่อนหรือยังครับ
เฮ็ดได้แล้วมีมีบ่เพื่อนเก่าน่ะมันมีอยู่แล้วลูกแต่อยากเฮ็ดเป็นใหม่เพราะว่ามันเก่า
อ๋อ ครับครับแม่
อยากเป็นใหม่อยากได้เฮ็ดให้เพิ่นใหม่คือว่ามันเก่าแล้วก็นี่ น้ำมันมาท่วมมันมาอยู่ไว้ไกลไว้แล้วก็อยากเอาดินใส่ปูนดินใส่เพิ่นเพิ่นก็เลยอยากยกยกไม้สินะ
ครับครับแม่ อืมครับ
เออ
แล้วแล้วที่
เลยขอ
<coughs> ครับ อืมปกตินี่เพื่อนจะมาบอกเป็นปริศนาให้เราตีแบบนี้ใช่ไหมครับแม่
แม่นั่นแค่ก็บอกเป็นตัวลูกนั่นแค่ก็เขาบอกเขาที่จะเถียงกัน เมื่อใกล้สิออกที่เขาบอกเขาแล้วแล้ววันนี้ น้ำเวลาใกล้สิออกอีกมาบอกเขานี่เถียงกันตัวนี้บ่แม่นตัวนั้นแม่เขาบอกเป็นตัวได้เนี่ยเขาบอกเป็นปริศนาเขาเถียงกันดอกน้องเทียเนี่ย
อืม อ๋อครับแม่ ครับครับ อืมก็แต่สำหรับงวดนี้นี่คุณแม่ฝันดีแล้วใช่ไหมครับแม่
เออ นี่ ฝันแล้วลูกฝันแล้วฝันว่าเพิ่นเอาหลวงพ่อมาให้เป็นเดือนเนี่ยฝันแล้วล่ะ
อ๋อครับครับใครใครเป็นคนเอามาให้ครับแม่
เป็น ผู้ชายเป็นคนบ่เป็นบ่เป็นเป็นผีเนี่ยนี่เป็นคนเป็นคนเอามาให้แม่
ครับ
เป็นผู้ชายแต่ เนี่ยอายุกับพ่อหลายแต่ประมาณกลางๆห้าสิบหกสิบหกสิบกว่านี่แหละ
อ๋อ อ๋อครับแม่
ก็เลยถามว่า อัน ยังบ่ให้ให้แม่ให้สันแม่แม่วางสิ
ครับ
ยังยังแม่ประจำของเราให้เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญชมพู
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็พอพอบ้านแม่นั่นแล้วก็เฮ็ดเบียกอยู่
ครับแม่
ถึงเฮ็ดบุญเฮ็ดอย่างนี้แบบเป็นซอยเพิ่นเพิ่นเลยว่าเอาไปให้แม่
ครับครับ
แม่ก็เลย เอาขออีกแม่ขออีกแม่เพิ่นก็เลยว่าเอาขนาดเหรียญอีกเหรียญนึงเอาให้จังค่ะเพิ่นให้สองเหรียญ
อ๋อครับ
งามงามเหรียญเหรียญในฝันน่ะเหรียญหลวงพ่อน่ะ
อืมครับครับเหรียญเป็นลักษณะแบบไหนครับแม่
เป็นเหรียญกลมเป็นโตเพิ่นเครื่องโตว่ามันเป็นเหรียญยืนเป็นเหรียญหลวงพ่อน่ะ
ครับ
เป็นของพ่อบ้านเนี่ยเป็นเหรียญสีทองของแม่นี่เป็นเหรียญสีชมพู
อ๋อครับครับแม่
กรอบมันกรอบมันน่ะเป็นสีชมพู
ครับ
แต่เหรียญน่ะเหรียญผ้าน่ะเป็นเป็นทอง
ครับ
แดงคือกันเป็นทองนี่แหละแต่ว่าพื้นกรอบมันน่ะ กรอบหลวงพ่อจะเป็นสีทองของตาน่ะของแม่เป็นสีชมพู
อ๋อครับครับ
คือบ่คือกันแม่ก็ได้ว่ากับเพิ่นพวกว่าให้อยู่
ครับ
อันบ่คือกันเพิ่นเฮ็ดเหรียญบ่คือกันย้ายกรอบมันน่ะกรอบอัดหลวงพ่อบ่คือกันดีแล้วจะได้น่ะดีแล้วได้เหรียญสีกรอบสีเนี่ยว่าซั่น
อืมครับครับแม่โอ้แล้ว
ก็เลย
คุคุณแม่รู้รู้จักคนที่เอามาให้ไหมครับแม่
บ่บ่รู้จักเพิ่นพร้อม เพิ่นเอามาให้น่ะบ่รู้จักบ่รู้จักกันเลย
อืมครับแม่
โอ้เป็นเป็นบ่รู้จักเขาอ่ะแต่ว่าเพิ่นเว้ากับเพิ่นน่ะคือรู้จักเพิ่นเนี่ย
อืมครับ
โอ้
อืม
แม่ก็เลยว่า โอ้เพิ่นให้มาแล้วก็โชคโชคโชคเพิ่นก็เลยเอามาก็ได้เอามาบ้านอยู่เด้
ครับแม่
เอาเขามาเอาเขามาบ้านอยู่เด้ลูก
อ๋อครับครับ
นี่แบบ ที่ พ่อเรียนมาให้นี่ พี่ตีพี่ตีจังตีจังตีบ่เนาะซั่นแม่ก็ได้ก็ตีคือจะสิตีเลขนั่นล่ะ
อ๋อครับครับแม่
ญาติเจ้าของลืมก็เลย ก็เลยเล่าให้พ่อบ้านฟังพ่อบ้านว่าโอ้เพิ่นเอาหลวงพ่อมาให้ อันอยู่ดีมีแฮงด้วยนะว่าซั่น
อืมครับ
เอออยู่ดีมีแฮงเด้อไปสิเนาะเขาก็จะตีเป็นเลขพร้อมแล้วว่าสิว่ากับพ่อบ้าน
ครับ อืมครับแม่
เออ เนี่ยแต่แล้วแต่เจ้าตัวเจ้าตีตัวใดก็โอ้ยจะซื้อเอาตัวว่าซั่น เจ้าไม่โชคแต่พ่อบ้านก็ได้วางสิ
อ๋อครับ ครับ อืมครับส่วนตัวนี่คุณแม่ตีเป็นเลขตัวไหนครับแม่
แม่คิดว่าได้มาหลวงพ่อเนาะแม่ถ้าเป็นหลวงพ่อเนาะแม่ก็ตี ถ้าลัทธิของแม่นะบ่บ่บ่เป็นเจ็ด ทีนี้จะแปดแล้วก็ทีนี้จะเก้าว่าพื้นนะ
อ๋อครับแม่
แม่ว่าพื้นแม่ตีแปด
ครับ
แม่ตีแปดห้าเพราะว่าแม่ตีผู้ชายเอามาให้แม่เป็นผู้ชายน้ำผู้ชายน่ะ
ครับ
แม่ตีแปดห้าสองเพราะว่าสองเหรียญแม่เลยตีแปดห้า
อืม อ๋อครับ
ถ้าแม่แม่ตีนะแม่มักแม่มักอีหลีเรื่องว่าว่า สองเหรียญนี้แม่ก็คิดว่าตั้งอยู่บ้านแปดห้าสองบ่สนอก
อ๋อครับแปดห้าสอง
เอกถ้ามันสองเหรียญเราก็จะตีเป็นสองศูนย์กับนี้ได้ลูก
อ๋อใช่ใช่ครับแม่ครับ
แม่นตีเป็นแปดสองศูนย์ก็ได้ แปดห้าสองก็ได้แต่แม่แต่ว่าพื้นถ้าเป็นแม่ตีเนี่ยแม่ตีเป็นหนึ่งสองศูนย์แต่ว่าพื้นท่านได้ใส่แม่น้ำน้ำน้ำหลวงพ่อเนาะแม่ก็คิดว่า แปดสองบ่ แล้วแม่ก็คิดอยู่ แปดสองศูนย์บ่แม่ก็คิดอยู่
อืมครับ ครับแม่
ว่ามันตีได้สิมันตีได้หลายอย่าง
ครับครับแม่
แต่ละทีเลย
อืมงั้นก็เอาเอาตามที่คุณแม่ตีให้ดีกว่าครับส่วนตัวนี่คุณแม่ชอบตัวไหนที่สุดครับแม่
แม่ก็มักแปดห้าสองมาแล้ว
อ๋อครับครับแม่
แม่มักแปดห้าสองแล้วก็กับปีสองศูนย์ไว้น่ะคือกันเหรียญ
อืม ครับ
เหรียญสองเหรียญมันเป็นวงกลมมันเป็นพานนะนะมาใส่มือให้แม่
ครับ
ทำมาพื้นธรรมดาธรรมดาก็เป็นสองศูนย์ก็ได้
ครับ
แต่ว่าเพราะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะหมูใส่เอาเหรียญมาพอมาใส่มือให้แม่
อ๋อ
แม่ก็มักที่มันมาห้าสองกับมักหลายอ่ะเพราะว่าใส่มือให้แม่เนาะ
อ๋อครับครับแม่
เพราะว่าผู้ชายกับปีห้าอยู่แต่ว่าเพิ่งขับผู้ตายตีผู้ชายเพราะถ้าตัดผู้ชายออกไปเพราะตีผู้ชายถ้าตัดตั้งอยู่กับแม่กับหลวงพ่อนี่แม่ก็ตีแปดห้าสองคือก็เพราะว่าเมื่อแม่เอาน้ำร้อนกับแปดห้าสองแปด สี่สองมันสิขึ้นสี่สองแปดได้ยังกันบอก
อืมครับ
แปดแปดสี่สองใส่ไหนมันน้ำบอก
อืมครับแต่ว่าเป็นผู้ชายก็น่าจะเป็นแปดห้าสองนี่แหละครับแม่เนาะ
นี่มันแปดห้าสองอ่ะบอกเพื่อนอย่างนี้แม่มักแปดห้าสองอะไร
ครับ ครับเพราะว่าก็สองเหรียญผู้ชายก็ห้าเนาะแม่เนาะ
แม่เพื่อนเอามาให้ก็มันบอกไม่ให้แม่ก็ไม่ได้ดิ
ครับ
ก็แม่ก็ตีตัวแม่น่ะแม่ตีเพื่อนเลยเพื่อนเอามาให้แม่ แล้วก็เป็นคนบ่รู้จักกันน่ะมันมักสิออกมักสิโชคนะ
อืมครับแม่
อืม นี่แม่ถึงได้ว่าสิโชค
ครับครับ
อัน
ครับ
อัน
แม่อืมขออนุญาตถามแม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแม่ แล้วแล้วผีผีนาที่ปู่ท่านมาให้บอกคุณแม่ในงวดก่อนนี้งวดนี้ท่านมาหรือยังครับแม่
ยังลูกยัง
อ๋อครับครับ
ยังแม่ล้อบังมาใกล้สิออกคุณละน้ำอ่ะ
อ๋อครับ
มาใกล้สิออกเดี๋ยวชวนมากสิมาวันที่ก็สามสิบมันเคยสิมาออกวันที่ก็สามสิบเป็นยี่สิบเก้าอยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับครับแม่
เขาบอกกันนะ
อืมครับครับ
คนสิมาบอกให้เป็นตัวเป็นตนอันนี้อันนี้นะเพิ่นมาบอกอันอันนี้เพิ่นมาบอกจังหวัดที่ผ่านมาออกเลยเลย
ครับ
นั่นล่ะกับแม่กับแม่ฝันนี่แหละมันสิออกมาออก
อืมครับยังไงก็เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายอีกเนาะแม่เนาะ
แม่ลูกแม่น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 ล้อโค้งสุดท้ายน้ำนั่นลูก
ครับ
กับจะมีพ่อแม่ที่ว่าฝัน ไปฝันลำไรจะถ้าข้าฝันแบบนี้แล้วถ้าอยู่ต่อไปกับฝันว่าคนเอาของอยู่ของกินมาให้ข้าเรียกที่ออกบางทีมันที่เป็นยังสั้น
ครับครับแม่ อืมครับยังไงเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะโทรหาคุณแม่อีกทีนะครับโค้งสุดท้ายนะครับแม่
จ้าจ้าเรื่องใครโทรแต่ว่าที่อันนี้ก็ถ้าพี่น้องเอฟถ้าเพิ่นเอฟซีเพิ่นมาไกล
อืม
เพิ่นเสียใจเพิ่นให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
ครับครับแม่
เอาเพิ่น เอาเพิ่นเลขตัวนี้นะเขาแบบ
ครับผม
ลงร้องไว้นะเขากันเป็น แปดหนึ่งแปดห้าสองเขากันว่าที่เป็นสองยันก็อาจจะเป็นสองศูนย์ถึงได้น้ำกับบ่รู้ก็ความคิดของแม่เนาะ
ครับครับแม่ครับ
แล้วก็ ให้เป็นโชคเป็นมานนั่นเถอะ
ครับครับแม่เนาะ
เราคงสุดท้ายทั้งกันอีกเอาครับเพิ่งกินยังไงอะลูก
ครับครับแม่เผื่อได้โชคได้ลาภจะได้ร่วมสร้างศาลให้ อืมผีนาที่มาบอกคุณแม่ในงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้านั่นแหละลูก
อืมครับครับโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นแนวทางของคุณแม่นะคะ ฝันดีได้แปดห้าสองแล้วก็สองศูนย์นะคะตัวที่คุณแม่ชอบนะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อผีนามาบอกเพิ่มเติมนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ